เรียนท่านคณะกรรมการทุกท่าน ดิฉันนางสาวนิธเนศเทพเกื้อ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านตาเนาะแมเราะ ขอนำเสนอการรายงานเกี่ยวกับผลการปฏิบัติงาน ตามข้อตกลงในการพัฒนางาน พี เอ ของผู้บริหารสถานศึกษา ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งถือเป็นก้าวเล็กๆ ก้าวสำคัญในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาไทยค่ะ ส่วนที่หนึ่ง ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านที่หนึ่ง ด้านการบริหารและความเป็นผู้นำการพัฒนาการศึกษา หนึ่งจุดหนึ่ง การวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน ดำเนินการพัฒนาและแก้ไขปัญหาตามมาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยมีการกำหนดแผนพัฒนาสถานศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปีการศึกษา กำหนดแผนงานโครงการที่มีความสอดคล้องกับนโยบายของหน่วยงานต้นสังกัดทุกระดับ หนึ่งจุดสอง การพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ดำเนินการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา หลักสูตรกลุ่มสาระการเรียนรู้ และหลักสูตรพื้นที่นวัตกรรมทางการศึกษา เพิ่มเติมให้มีความทันสมัย สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนในปัจจุบัน และมีคณะกรรมการสถานศึกษา ผู้นำชุมชน ผู้นำท้องถิ่น ผู้ปกครอง มีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาการจัดการเรียนรู้ให้กับผู้เรียน และจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา หนึ่งจุดสาม การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้และปฏิบัติการสอน ดำเนินการจัดประชุมวางแผน และดำเนินการแก้ปัญหากระบวนการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล ออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ คัดเลือกสื่อนวัตกรรม แหล่งเรียนรู้ และฐานการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับผู้เรียน มีเครื่องมือในการวัดและการประเมินผลที่หลากหลาย นำผลการดำเนินงาน ปรับปรุงพัฒนากระบวนการจัดการเรียนการสอน ให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น หนึ่งจุดสี่ สนับสนุนการพัฒนาหรือการนำเสนอนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ดำเนินการส่งเสริมสนับสนุนครูผู้สอน ให้สามารถนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการแก้ปัญหาการเรียนรู้ได้ตรงตามหลักสูตรสถานศึกษา และหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานกำหนด โดยมีการติดตามประเมินผลการใช้สื่อนวัตกรรม เทคโนโลยีทางการศึกษาอย่างเป็นระบบ มีการแลกเปลี่ยนผลงาน และมีระบบ คิว อินโฟ เป็นระบบจัดเก็บข้อมูลสารสนเทศของโรงเรียน หนึ่งจุดห้า การนิเทศกำกับติดตามประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของสถานศึกษา และมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา ดำเนินการจัดทำระบบการนิเทศกำกับติดตาม และประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของบุคลากรอย่างต่อเนื่อง อย่างน้อยเดือนละหนึ่งครั้ง บันทึกการเสนอแนะ และการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง โดยมีการส่งเสริมกระบวนการดำเนินการ และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย รับทราบทุกปีการศึกษา หนึ่งจุดหก การศึกษาวิเคราะห์เพื่อแก้ปัญหา และการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ดำเนินการวิเคราะห์และศึกษาสภาพปัญหาปัจจุบัน ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้กับผู้เรียน โดยใช้การส่งเสริมกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา และนำผลทางการศึกษาไปใช้ในการแก้ปัญหา และพัฒนาการจัดการเรียนรู้ให้มีประสิทธิภาพในการดำเนินงานในทุกมิติ ด้านที่สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา สองจุดหนึ่ง การบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมายระเบียบข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ร่วมกันดำเนินการกับคณะกรรมการสถานศึกษา ภาคีเครือข่าย ผู้นำชุมชน และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกภาคส่วน ให้ข้อบังคับนโยบายทางการศึกษาทั้งสี่ฝ่ายของโรงเรียนเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ สองจุดสอง การบริหารกิจการผู้เรียนและการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน ดำเนินการบริหารกิจการและส่งเสริมพัฒนาคุณภาพของผู้เรียน เพื่อให้ผู้เรียนเกิดองค์ความรู้ โดยมีข้อมูลสารสนเทศ และแผนปฏิบัติการเกี่ยวกับการบริหารกิจการนักเรียน โดยดำเนินการประชุมชี้แจงบุคลากร รวมทั้งมีการกำกับติดตาม และประเมินผลการดำเนินงาน ให้นักเรียนโรงเรียนบ้านตาเนาะแมเราะ เกิดทักษะและสมรรถนะที่จำเป็น สองจุดสาม การดูแลช่วยเหลือนักเรียน ดำเนินการจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนเป็นสำคัญ เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาผู้เรียนให้มีโอกาสทางการศึกษา เกิดความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ทุกคนรับทราบสภาพปัญหา ความต้องการ และร่วมกันหาวิธีดำเนินการแก้ไขปัญหาให้กับผู้เรียน รายงานผลต่อหน่วยงานต้นสังกัด ทำให้มีผลอยู่ในระดับคุณภาพดีมาก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายะลาเขตสาม ด้านที่สาม ด้านการบริหารเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม สามจุดหนึ่ง การกำหนดนโยบายกลยุทธ์ การใช้เครื่องมือหรือนวัตกรรมทางการบริหาร ดำเนินการบริหารจัดการสถานศึกษา โดยมีการกำหนดนโยบายกลยุทธ์ แผนงาน โครงการ ตลอดจนการใช้เครื่องมือ และมีการนำไปปฏิบัติจริง บรรลุผลตามเป้าหมาย และแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับสถานศึกษาอื่น สามจุดสอง การบริหารการเปลี่ยนแปลง และนวัตกรรมในสถานศึกษา เพื่อพัฒนาสถานศึกษา ดำเนินงานบริหารการเปลี่ยนแปลงและการสร้างนวัตกรรมภายในสถานศึกษา เพื่อแก้ไขปัญหาในการเรียนรู้และการพัฒนานำนวัตกรรมเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษา เช่น การพัฒนาการจัดการเรียนการสอนทางไกลผ่านดาวเทียม ดี แอล ที วี ของโรงเรียนบ้านตาเนาะแมเราะ ด้วยรูปแบบ โอ เค เบตงโมเดล เพื่อส่งเสริมการจัดการเรียนรู้เชิงรุก ด้านที่ สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย สี่จุดหนึ่ง ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย สร้างความร่วมมือระหว่างโรงเรียนกับชุมชน ผู้ปกครอง และภาคส่วนต่างๆ ในการส่งเสริมการจัดการเรียนรู้และพัฒนาผู้เรียน โดยโรงเรียนจะมีคณะกรรมการสถานศึกษา และเครือข่ายผู้ร่วมพัฒนาโรงเรียน เพื่อดำเนินโครงการกิจกรรมกับโรงเรียน มีการทำ เอ็ม โอ ยู กับสถานศึกษาต่างๆ เพื่อพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของนักเรียน ซึ่งส่งผลดีต่อครู นักเรียนและสถานศึกษา สี่จุดสอง การจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา ดำเนินการจัดระบบการให้บริการกับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในทุกภาคส่วน เพื่อสร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพทางการศึกษา ให้แก่ผู้เรียน สถานศึกษา และชุมชน ให้บริการด้านวิชาการแก่ชุมชนและงานจิตอาสา เพื่อสร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ให้แก่ผู้เรียน เช่น การสร้างแหล่งเรียนรู้อารยเกษตรภายในโรงเรียน และศูนย์การเรียนรู้เกษตรผสมผสานตาเนาะแมเราะเป็นต้น ด้านที่ ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ห้าจุดหนึ่ง การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ดำเนินการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบและอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ตนเองมีความรู้ความสามารถ และมีทักษะในการปฏิบัติงาน เพื่อเพิ่มสมรรถนะทางวิชาชีพ เช่น การพัฒนาทักษะภาษาอังกฤษตามมาตรฐาน ซี อี เอฟ อาร์ และได้มีส่วนร่วมเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ ห้าจุดสอง การนำความรู้ทักษะที่ได้รับจากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา ที่ส่งผลต่อคุณภาพของผู้เรียน ครู และสถานศึกษานำความรู้และนวัตกรรมที่ได้จากการพัฒนาตนเอง มาใช้ในการแก้ไขปัญหา และพัฒนาการบริหารจัดการในสถานศึกษาจริง โดยได้ติดตามประเมินผล และมีการรายงานผลการใช้นวัตกรรมทางการบริหาร นำผลการดำเนินงานมาแก้ไขปัญหา และพัฒนาในสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง ส่วนที่สอง ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทาย ในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ประเด็นท้าทายเรื่องที่หนึ่ง การพัฒนาทักษะหนึ่งชั้นเรียนหนึ่งทักษะอาชีพ สู่ศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้วยจิตประพัฒน์โมเดล ดำเนินการให้บรรลุผล โดยใช้รูปแบบจิตประพัฒน์โมเดล ที่เริ่มต้นจากการฝึกฝนพัฒนาจิตใจ เพื่อเสริมสร้างการพัฒนาทักษะต่างๆของผู้เรียนอย่างเข้มแข็ง ผลลัพธ์ในการพัฒนาที่คาดหวัง เชิงปริมาณ ห้องเรียนจำนวน แปด ชั้นเรียน มีนวัตกรรม หนึ่ง ชั้นเรียน หนึ่ง ทักษะอาชีพ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา เชิงคุณภาพ ห้องเรียนมีนวัตกรรม หนึ่ง ชั้นเรียน หนึ่ง ทักษะอาชีพ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา เพื่อพัฒนายกระดับคุณภาพการศึกษา ส่งผลให้สถานศึกษา ตลอดจนผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง มีความพึงพอใจในระดับดีเยี่ยม ส่งผลให้เป็นผู้นำในการขับเคลื่อนโรงเรียนอารยเกษตร ภายใต้โครงการอารยเกษตร สืบสาน รักษา ต่อยอด ตามแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียง โคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวัง โรงเรียนเป็นต้นแบบศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา สู่การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ การจัดนิทรรศการแสดงผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ ของสถานศึกษานำร่องพื้นที่นวัตกรรมจังหวัดยะลา ประเด็นท้าทายที่สอง เรื่อง เพิ่มประสิทธิภาพการจัดการเรียนการสอนภาษาไทย ส่งเสริมการอ่านและแนวคิดพิซซ่าแนวทางที่โรงเรียนดำเนินการได้แก่ การอบรมและพัฒนาครู ให้จัดการเรียนการสอนด้วยรูปแบบใหม่ เช่น Active Learning การปรับปรุงห้องเรียนสู่ Smart Classroom พร้อมใช้อุปกรณ์ที่ทันสมัย และการสร้างชุมชนการเรียนรู้ของครู พี แอล ซี เพื่อแลกเปลี่ยนและพัฒนาร่วมกัน ผลลัพธ์ในการพัฒนาที่คาดหวัง เชิงปริมาณ ครูร้อยละ แปดสิบห้า มีนวัตกรรมในการจัดการเรียนรู้วิชาภาษาไทยตามแนวพิซซ่า ในระดับดีขึ้นไป เชิงคุณภาพ ครูผู้สอนมีความรู้ เทคนิคการจัดการเรียนรู้ที่หลากหลาย เข้าใจในการจัดการเรียนรู้วิชาภาษาไทย สามารถออกแบบการจัดการเรียนรู้วิชาภาษาไทย สร้างสื่อ นวัตกรรมการจัดการเรียนรู้วิชาภาษาไทย เพื่อนำไปใช้ในการจัดการเรียนการสอนได้อย่างมีประสิทธิภาพ เป็นรูปธรรม ส่งผลให้มีคะแนนเฉลี่ยผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐานโอเน็ตรายวิชาภาษาไทย สูงกว่าระดับประเทศ ได้รับรางวัลระดับคุณภาพดีเยี่ยม ในการเข้าร่วมการประกวดโรงเรียนต้นแบบ ที่มีวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ในการจัดการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม ดี แอล ที วี ประเด็นท้าทายที่สาม เรื่องการพัฒนานักเรียนสู่การเป็นเด็กดีศรีตาเนาะ ดำเนินงานผ่านการพัฒนานักเรียน โดยส่งเสริมให้มีคุณลักษณะด้านการทำประโยชน์เพื่อส่วนรวม การมีกิจจิตอาสา ทำความดีด้วยหัวใจ การสร้างผู้นำผ่านกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนอื่นๆ ผลลัพธ์ในการพัฒนาที่คาดหวัง เชิงปริมาณ ร้อยละแปดสิบ นักเรียนมีทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เป็นคนดี เก่ง และมีคุณภาพ ตามเป้าหมายของการพัฒนาประเทศ เชิงคุณภาพ โรงเรียนมีนักเรียนต้นแบบการเป็นเด็กดีศรีตาเนาะประจำโรงเรียน และได้ช่วยเหลือชุมชน ส่งผลให้เป็นผู้ขับเคลื่อนการดำเนินงานโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับมาตรฐานสากล โรงเรียนบ้านตาเนาะแมเราะ ได้รับรองมาตรฐานโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับมาตรฐานสากล ได้รับการรับรองคุณภาพโรงเรียนคุณธรรมสพท ระดับสองดาว และได้รับรางวัลระดับคุณภาพดีมาก รางวัลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายะลาเขตสาม ส่วนที่สาม ผลงานที่ประสบความสำเร็จ หรือการมีส่วนร่วมในการพัฒนางาน ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านที่ให้เกียรติมาประเมินผลการปฏิบัติงานตามข้อตกลงในการพัฒนางาน พี เอ ของผู้บริหารสถานศึกษา ขอขอบคุณค่ะ